สาโทวันที่ 6 นะครับ ก็จะประมาณนี้ ลองชิมดูแล้ว แอลกอฮอล์ดีแต่รสชาติ ไม่มีความหวานเลย มีแต่ความขม แต่แอลกอฮอล์มาเต็ม ก็เลย <coughs> จะเอาน้ำอ้อย มาผสม น้ำเปล่าที่เหลืออีก 3 ลิตร ผสมลงไปนะครับ เพื่อเพิ่มความหวานและเพิ่มแอลกอฮอล์เพิ่มขึ้น เทใส่ลงไป 5 ขวดนะครับ ก็จะน่าจะได้เพิ่มขึ้นมาอีกประมาณ 4 ลิตรเนาะ ก็ ผสมกันเรียบร้อย 5 ขวด เดี๋ยวก็จะมาเทใส่ตัวนี้นะครับ แบ่ง ครึ่งหนึ่งนะครับ ก็ประมาณ เท่าไหร่ ประมาณ 2 ลิตรนี่แหละ ลงไป ด้านนี้นะครับ ที่เหลือก็คง เทใส่ถุงนี้ พอเจอน้ำตาลก็จะ เกิดแอลกอฮอล์ขึ้นมา คงทิ้งไว้วันสองวันนะครับ น่าจะกินได้ แอลกอฮอล์ก็น่าจะ เข้มกว่านี้ แต่ก็น่าจะมีความหอมของ น้ำอ้อยอยู่